สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน ออกหมายหาตึกชิงหลิวต่อพี่น้อง หาอยู่หากิน มาลุ้นหมายเก่าพี่น้อง หมายเก่าที่เราเคยมาสุดก่อน มาเมื่อก่อนนี่แหละ สิเป็นแนวใด สิหมานคือเก่าอยู่บ่ หมายยังลมคือเก่า สภาพอากาศยังลมคือเก่า แต่ว่ามีแดด รู้สึกว่าแดด นี่คือหมายเก่าเฮาเนาะ ภาพหมายเก่าเฮา ตึกอยู่นี่ข้างตอนี่ อยู่นี่น้ำก็บ่เลิกปานใดเนาะ แต่ว่าอยู่นี่มันจะมีขอนมีสลามอยู่นี่ใกล้ๆ นี่เนาะ แล้วก็เป็นตอเป็นตอ พู้น มีผู้หนึ่งอยู่เบื้องนั้น ผู้เดียว บ่ฮู้ว่าแม่นผู้ใด จักสิเป็นคนเฮาบ่หรือแนวใด ก็บ่ได้ถามกัน มาลองเบิ่งมื้อนี้พี่น้อง หมานอยู่บ่ บ่อนเก่าเฮานี่ล่ะ มาเริ่มลงเบ็ดกันเลย เฮาติดตั้งแล้วแหละ แต่บ่ทันได้ใส่เหยื่อ จริงอยากซูมทุ่นให้เบิ่ง แต่ว่ามันลมมันฟอง ซูมมันลายตา ก็มีสัญญาณมาแล้ว คันใน ดึงลงละบาดหนึ่ง เป็นปลาน้อย ดึงแล้วก็ปะ แต้มสวยพี่น้อง แต้มสวยมาแล้ว แต้มแรกงາມໆເລີຍ แต้มแรก ນີ້ພີ່ນ້ອງ แต้มแรกมาแล้ว ไซส์งามๆ 4 นิ้วกว่าเลย มัน ผ่านไปพอดี 30 นาที 33 นาที แต้มแรกຈັ່ງໄດ້ມາ ຖືວ່າຄຸ້ມຄ່າກັບການລໍຄອຍ ມາກະແຕ້ມງາມ. ຈວດໄວແທ້ <laughs> ໄວອີ່ຫຼີ ກິນປັບແລ້ວຈວດເລີຍ. ໄຊງາມຢູ່. ໃສ່ປາເນາະ. ມາແລ້ວ ອັນນອກກໍມາແລ້ວ.
ໂອ້ ຖອນ. ບໍ່ຮູ້ເປັນຫຍັງ ເມັດອັນນັ້ນ ດິນໄມ້ຕາຍ ຖອນແຕ່ເທື່ອນີ້ ວັດບໍ່ຕິດ. ປົກກະຕິແລ້ວ ໄມ້ຕາຍນີ້ ຄັນຖອນນີ້ຄືວ່າວັດກໍບໍ່ຄ່ອຍພາດ ແຕ່ນີ້ບໍ່ຕິດຈັກບາດ. ມາອີກແລ້ວ ໃສ່ງາມໆ ໃສ່ງາມໆ ມາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຟອງ ລົມມັນຟອງ ລາຍຕາ ແນມບໍ່ຢາກເຫັນທຸນ ຂະໜາດວ່າຫຼິ້ນຕັ້ງຫ້າຫົກຂໍ້ພຸ້ນນະ 1 ໂມງຫາກໍໄດ້ປາສີ່ໂຕ. ໂອ້ຍ ຫຼຸດ ຕຶດ ຫຼຸດໄປ.
เอาเลย มันมากินเข่า โอ้ ปลานิล ปลานิล ว่าอยู่มันก็กินยากแท้ ว่าอยู่มันก็กินยากแท้ นี่แท้มันปลานิล ว่าอยู่นี่ กินยากแท้ นี่ บ่ใหญ่ปานใด 4 นิ้ว เกือบ 5 นิ้ว 4 นิ้ว มาแล้ว หลังจากมิดไปโดนเติบ มิดไป เป็นชั่วโมง ใส่ปลาส้ม มาแล้ว งามๆ งาม กินยากแท้ ຍາກອີ່ຫຼີ. ຄ່ຳມານຶກວ່າຊິງຽບ ນຶກວ່າເຊົາລົມເລີຍ ຍັງລົມຢູ່ ຄືວ່າລົມເບິດມື້ເລີຍມື້ນີ້. ຕອນແລງໆມາຮູ້ສຶກວ່າງຽບໜ້ອຍໜຶ່ງ ລົມບໍ່ແຮງປານໃດ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ມັນ 4 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວ ເຮົາຊິກັບກ່ອນ ເພາະວ່າບໍ່ຢາກກັບຄ່ຳ ເມືອແຕ່ເວັນ. ກໍມາສະຫຼຸບເບິ່ງຜົນງານພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ບໍ່ໝານຄືມື້ກ່ອນ ໄດ້ຢູ່ປະມານໂລໜຶ່ງ ພໍໄດ້ປົ່ນໄດ້ແຈ່ວຢູ່ພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ປີ້ງ. ມີປານິນມານຳໂຕໜຶ່ງ ບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ ກະນັ້ນມີແຕ່ປາປາກລ້ວນໆ ໃສ່ກໍງາມໆເດ້ 3 ນິ້ວ 4 ນິ້ວ 3 ນິ້ວ 4 ນິ້ວ. ມັນໆ ພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມພີ່ນ້ອງເດີ. ກັບບາດນີ້.